คุณโลกพ่อแท้เนาะบ้านเขาว่ามาคักแท้เนาะบ้าน
เอา เว้ยผู้ใดนี่
นี่ล่ะเคยยัยกูกูอยากให้มึงเห็นน่ะ
เฮ้ยไง
เออ
เจ้ามาคนจังซี่บ่
กูก็มาคนแบบนี้แหละ
อุ้ยข่อยเป็นคน เต็มร้อยเจ้าคือบ่เอาข่อย
มึงมาเขาก็เต็มร้อยดิจัดจัดจัดมาเลยลูก
เฮ้ยมึงอย่าเปิด
เอา
จัดมาเลยลูก
มึงอย่าเปิด
เว้ย
ใจเย็นมึงใจเย็น
ยังกอดกันอีกเอา
จัดมาเลยลูก
เว้ย
มึงอย่าให้บักสาธิตได้ขึ้นเด้อ
เอาเลยลูกขึ้นเลย
บักสาธิตเปิดบ่คือไผเด้อ
มึงเห็นว่าตาเขาเนี่ยนะมึงหูว่านั่นผู้ใดมึงมึงมึงสายตา ไอ้หนูพยังหองอยาลูกอยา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 คิ้วอยาอยาดังลูกพอขอลองพอขอลองมึงสังเกตมึงดังอยาลูกพอขอลองอยาตีลูกอยาตีพอขอลองอยาอยามึงเจอของแท้แล้วนะ
บอสเจ้า ยังเอา ผู้สาวข่อยแม่
ผู้สาวไปหยังแต่กูมักลูกเคยไงกูอะ
เอาข่อยเจ้าบ่มักบ่
กูก็มักมึงยังไหนกูมักคนเดียว
โอ้
กูบอกแล้ว
เอา
มึงเอายังไง
เอาเลย
บอกแล้ว
มึงเอายังไง
มึงจะมาเจอของแท้กู
เจ้าผู้สาวข่อยแม่
ผู้สาวไปยังของแท้กูเอาอีหลีน่ะ
นี่
เออ
เขามาคนปกป้องได้
มึงเป็นยังไง
เขามาคนปกป้องได้
นี่ล่ะเขาปกครองลูกกูได้ มึงจะมากองกองกองก็มาได้ลูกสุดยอดเลยลูกพอจับมือเนี่ยเอ้ย
มึงผู้เป็นผิดคำเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลูก อุ้ยมึงอย่าห้อง
มึงอย่า
มึงอย่าห้อง
มันดีกว่า
กะกะมึงไปด่าเขาเนาะ
มันดีกว่า
มึงอย่าห้อง กูขอร้องด้วยแม่งบักหน่อยกูก็หายบันบักก้อยกูก็ไปใส่นอบัน มึงอย่าห้องกูขอร้อง ไอ้ลูกเคยบักหลาดคือตีเขาคักแท้
กวางหนุนผู้สนับสนุน
โอ้บักหลาดขึ้นหนาตา
มันมามามันมามาข่อยบ่เต็มร้อยแล้ว
เฮ้ยมึงไปว่าเขาว่าเต็มร้อยเขาก็ตีมึงตัว มึงอย่าห่วง
อ่า
โอ้ย
อ่า
โอ้ โอ้ มึงมานั่งกับกูกันเลยมึงมานั่งกูกันเลยโอ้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 มึงนั่งลงนั่งลงกะกูมาคนยังซี
ทำไม
มึงอ่ะกับมึงผักบ่ลา
อ่า
โอ้ มึง มึงได้อาบน้ำมั้งมึงนี่
อ่า
มึงกับมึงเนี่ยลูกสาวกูมาส่งผม เขามีปลายแดง
เอ้ย
น่ะมันเที่ยวแล้ว
กูกูกูขอร้องกูขอร้องกูขอร้องนะหยุดแขกเขามาหลายคนกูอาย มึงยุบยุบอึบเดี๋ยวนี้เออ มึงยุบไปยุบ มึงอย่าเห็ดหน้าตาอย่างนั้นมึงงึบงึบ
ด่ามัน
อืมอันเคยไง
ครับ
พอขอโทษนะลูกเด้อ
ครับ
มันมันเป็นเด็กหน่อยมึงงึบโอ้ยกูกูบอกให้มึงงึบงึบงึบมึงงึบเออโอ้ยกูมาบอกนะของมึงงึบดูดิ
โอ้ย โอ้ยแบบเว้ยเอ้ย
เออว่ากูสัดใจขัดจังวะมึงเงือบก่อนกูขอลองโอ้ยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวอันไอ้พ่อเยี่ยมขออันไปไอ้เชี่ยแฉกก่อนนะครับเนาะอันกูบอกว่ามึงจะมามึงจะมาไอ้หลานที่ทั่วมันมาอยู่บ่
บ่ได้โทรบังเอิญ
บังเอิญมันมาอยู่กับพอนัดกูสะมาแล้วสาธิต
ก็บ่ฮู้ว่าสิมาเนาะ
โอ้ยพ่อบอกหลายเที่ยว
หายใจบ่ออก
อุ้ยน้ำลายเต็มมือกูเลยบัดน เกลือกูว่าแล้วนะพ่อคนบ่แปลงฟันกูว่าแล้วมึงเงือบเดี๋ยวนี้โอ้ยพี่น้องเอ้ยพอเยี่ยมขอนี่ก็ได้ครับเนาะเพราะว่า
ก่อนมันอยู่
มีแต่ลูกเขยมาร่วมกันเลยครับมื้อนี้บ่ว่าแต่เขยหน่อย เขยปล่อย บักพักบ่ล่าง แล้วก็เขยใหญ่นี่ของแท้ของผมเนาะครับเนาะขอขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะที่เพิ่นมาเยี่ยมเยียนครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝนเนาะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝนก็
บรรยากาศ
ให้เพิ่นกินทานอาหารให้อิ่มๆก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวให้ลูกๆไปให้พาพาพาอ้ายไปอาบน้ำกันเลยเด้อ
ครอบครัวคอนเทนต์สุดยอดเนาะ สุดยอดแรง โอ้ย เห็นแต่คู่พู้นคู่นี้ก็มีความสุขคือกัน
อิสาละสิ บักออยบ่เฮ็ดจังซี่เห็นบ่มึงเบิ่งไว้บักออยเออว่าโรแมนติกเขาเป็นยังไง
ขอบคุณมากครับ
อืม
ขอบคุณมากครับ
คลาสสิกบ่
ครับ
ค่ะสิ
บ่เคย
อ๋อเมื่อกี้คุยจะเยี่ยมแล้วให้ยกตีนขึ้นมา
เอ๊ย ครอบครัวคอนเทนต์
ก็บอกดูเลยปอให้ยกตีนขึ้น
นั่งอยู่มั้
ครอบครัวของพี่ตั้มหำโต่งคือครอบครัวคอนเทนต์ค่ะ
มาเขาบอกงี้ คุยกันแล้วคุยกันแล้ว
นี่คือเบื้องหลัง
นะโอ้ยตั้งแต่คิดนู่นแล้วผมอะ
มามาเดี๋ยวก่อน
พี่ตั้มหนูเห็นอ้ายยิ้มตลอดเลยนะ มี มีความสุขสุดสุดใช่ไหม
มีความสุขมีความสุข แขกมาบ้านหลาย
อ้ายเป็นคนพาพ่อพาพี่น้องใน ในบ้านเฮ็ดถ่ายคอนเทนต์จั่งซี้แม่นบ่อ้าย
แม่นครับ แต่ก่อนมีผมเฮ็ดผู้เดียวเขาว่าเขาเป็นผมเป็นบ้า
เออ
ซุมพี่น้องสิพาผมไปรักษา
พวงวะ
เออ
บัดนี้ซุมื้อนี้เป็นใด
ซุมื้อนี้บ้านำผมเบิด
สุดยอดแรง
เบิดซุคนเลย
โอ้ยวังเขาเจ้าบายคลิปเรียววันนี้กัน
ให้กำลังใจ อั่น ผู้เพิ่นเป็นครีเอเตอร์มือใหม่แหน่ค่ะพี่
สู้ครับสู้เท่านั้น หลายคนเฮ็ดอาจเฮ็ดเดือนสองเดือนก็สิว่ามันบ่ได้เราต้องเต็มที่กับมันลองเบิ่งจักปีหนึ่ง
ค่ะ
รับรองว่าได้แน่คุ้มครับ คุ้ม
ทุกวันปีหนึ่งเลย
แม่นต้องสู้ ถ้าสู้อีหลีถ้าผู้ผู้เพิ่นมี character หรือ การ entertain เพิ่นได้อาจจะไม่ถึงสองสามเดือนก็ผ่านแล้ว จั่งวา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 นี่สองเดือนเปิดรายได้ผ่าน
ถ้า อื ม ถ้าพู้นเฮ็ดใหม่ใหม่บ่รู้ว่าเจ้าของมาทางใดบ่รู้หยังเลยแบบสิเริ่มต้นแบบแรกแรกเลยนี่อ้ายแนะนำให้ไปเฮ็ดคลิปแนวใดจั่งใด
เปลี่ยน ผมก็บอกบ่ถูกเนาะว่าความสามารถของแต่ละคนมันเป็นแบบใด ก็ลองเฮ็ดหลายหลายอย่าง ลองเฮ็ดจากคลิปกิน คลิปคอนเทนต์ คลิปตลกเฮฮาเล่นกับลูกกับหลาน เล่นกับพ่อกับแม่กับครอบครัว ลองเบิ่งว่าคนสนใจเราแบบใด
อืม
ก็คือนั่นล่ะคาแรกเตอร์เรา
เอาแบบคลิปแรกจากชีวิตประจำวันก่อนเว้าง่ายซะ
แม่นครับ
โอเค
นั่นแหละ จวดสู้
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
กำลังใจแรงบันดาลใจจากพี่ตั้มหำตรง
อืม
เดี๋ยวหนูจะขออนุญาตไปหาแม่ไอ้ตั้ม
อืม
ไปถามความรู้สึกเลาว่าเลารู้สึกจั่งใดที่
พู้นเลานั่งยิ้มอยู่พู้น
ที่แรกว่าลูกเป็นบ้า
อืม
ตอนนี้คือบ้านำลูกไปแล้ว
บ้านำเบิดซุคนแล้วพี่น้อง
ไปไปไปค่ะ บรรยากาศเบิ่งครอบครัวเพิ่นแบบ ครอบครัวใหญ่มาก ขออนุญาตค่ะแม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
นี่คือคุณแม่ของพี่ตั้มหำตุง แม่รู้สึกจั่งใดค่ะตั้งแต่ที่แรกว่าลูกชายเป็นบ้า
ก็ บ่
มันก็บ้าคือเก่าแหละ
ก็มาคือเก่าล่ะ
ว่าคือกันซุมื้อนี้พาพี่น้องบ้าหมดครอบครัวแม่รู้สึกจั่งใดคือจั่งแม่นั่งยิ้มเปื่อยเปื่อยอยู่
เออ ดีใจอยู่
ดีใจคำเดียวบ่แม่
ดีใจคำ
เขาให้เงินเดือนเท่าใด
ก็ให้หลายอยู่
ให้พอได้ใช้แม่นบ่แม่
พอได้ใช้อยู่
ตอนนี้แม่มีนาจักทุ่งแล้ว พอร้อยไป
บ่
ว้า โอ้ยแม่คนถ่อมตนแรงพี่น้อง
ถามว่าว่าเบิ่งนั่น
ถามว่าว่านั่น
อิหยังน้อบาดนี้
แม่นหยังน้อบัดนี้
ลูกชายหล้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้องวา ลูกชายหล้าของคุณแม่อ่าลูกชายหล้าของไอ้ตั้มหำตุงเลยนี่ จักเดือนจักเดือนอัน อันเพจผ่านให้กำลังใจอัน
สองครับ
ให้กำลังใจแม่แม่ creator มือใหม่แหน่
สู้สู้เลยครับ
นี่โอ้คือเท่แท้ว่ะ
อ๋อ
โอ้เสื้อคืองามแท้ว่ะเสื้อผู้ใดล่ะน่ะน้อง
เสื้ออ้ายออยครับ
โอ้มักแรงเนาะใส่บ่อาบน้ำบ่ซักเลยไอ้ตั้มว่า
ใส่อาทิตย์หนึ่งแหละครับ
อาทิตย์หนึ่งบ่ซักเลย
บ่ครับ
โอ้ยสุดยอด สุดยอด สุดยอด ขอบคุณน้องวาค่ะ เอาคุณแม่คะ อันเว้าให้กำลังใจพี่น้อง creator มือใหม่ให้หนูแหน่แม่ ผู้เฒ่าหันมาเฮ็ดคลิปเบิดได้เดียวนี่แม่
เออ เฮ็ดสู้สู้ สู้ต่อไป
สู้ต่อไปแม่ได้เฮ็ดบ่คะ
บ่ แม่บ่ได้เฮ็ดดอก
แม่ แม่ท่าเอาเงินนำไอ้ตั้มอย่างเดียวพี่น้อง
เออ แม่
เก็บเงินอย่างเดียว
ถ้ากินนำลูกตั่ว
กินนำลูก
เออ ถ้ากินนำลูก แม่บ่ได้เฮ็ด ลางเที่ยเขาก็ให้แม่เข้า ลางเที่ยก็แม่ก็บ่เข้า อือ
แม่มีแต่เตรียมให้อย่างเดียวบ่คะแม่เลานั่งยิ้มอย่างเดียวค่ะพี่น้อง
สู้ต่อไปผู้ใดกำลังเฮ็ด
สู้ต่อไป
ผู้ใดกำลังเฮ็ดกำลังหยังก็สู้ต่อไป เป็นกำลังใจให้ สู้สู้
ค่ะ
บ่โดนดอก เดี๋ยวก็เปิดรายได้ แต่ว่ามาก็เฮ็ดคราวเดียวก็ยังได้แล้ว
ค่ะ ตอนพี่ตั้มเฮ็ดโดนบ่แม่แม่
ตอนนั้นมันบ่ทันมี อั่น จั่งซี้เนาะ มันบ่ดังจั่งซี้ บ่แม่นสองสามปีพู้นติ
โอ้สองสามปี
ที่เออ ที่เขาเฮ็ด อื้อ มัน มันบ่คือซุมื้อเนาะ อั่น ตอนอ้ายตั้มเฮ็ดน่ะมันพู้นสามปีพู้นจั่ง
โอ้ โดนอยู่เนาะแม่ สามปีโดนอยู่เดะ
โดน บัดนี้เขาก็สู้ไปสู้ไปก็จั่งนี่
อืม สู้อยู่สามปี
สามปีพู้น จั่ง
จั่งผ่านจั่งได้
จั่งได้ มัน มันบ่คือซุมื้อเนาะ ซุมื้อบ่พออันนี้
อืม
ผู้ติดตามหลายจั่งว่าว่าก็ได้ จักเดือนสองเดือนสิว่า
ครับ
ตัวสุดยอดเลยน้องรักเดี๋ยวเอา
สองเดือนกว่า
สองเดือนกว่าก็ยังเปิด
รถไอ้ไปเลย
อืม
รายได้
แปลว่าอ้ายตั้มนี่เป็นตัวอย่าง
โอ๊ย อ้ายตั้ม
ความอดทนเลย
อดทน ไปเฮ็ดงานเทิงนี่ ไปเฮ็ดงานเทิงเฮ็ด เฮ็ดเจ้าของตัดเจ้าของ โอ๊ย ลำบากหลาย
อืม สามปี
สามปีจั่งนั่น จั่งมีรายได้สร้างรายได้
แปลว่าแต่เรามาเฮ็ดใหม่นี่มีโอกาสหลายกว่าอ้ายตั้มอีก
หลายหลาย ซุมื้อนี้มัน มันได้เร็วผู้ติดตาม
ง่าย
อันนี้มันก็ขึ้นเร็วเนาะว่าเนาะ มันก็ไคกว่าช่วงนั้นของอ้ายตั้มสู้คัก
อืม สู้เทิงเฮ็ดคลิป สู้เทิงคำคนเนาะ
เออ ซุอย่างเทิงลำบากเฮ็ดงาน เทิงเฮ็ดคลิป สู้ อั่น ซุมื้อยังมันมีผู้สนับสนุนเนาะ เฮ็ด พอแต่เป็นแล้วก็มาเฮ็ดให้อ้ายมาเฮ็ดให้หลาน
อืม
แต่กี้นี่ขอบืนผู้เดียวบ่มีผู้ปรึกษาซ้ำ
อืม
บ่มีผู้แนะนำเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ ข้อยก็สู้ผู้เดียวไป
อืม
ซุมื้อนี้
บททดสอบสามปีพี่น้อง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณแม่ ขออนุญาตอันลาพี่น้องไปส่ำนี้ซะก่อนค่ะ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศบ้านพี่ตั้มขอบคุณค่ะแม่ ขอบคุณค่ะ
จ้า สวัสดี
อืมบ้านพี่ครอบครัวคอนเทนต์ <laughs> โอ้ย สุดยอดดีๆไอ
อืม
อะไรน่ะรสดีเหรอ
รสดีรสดี
อ๋อรสดี
รสดี ชอบเหรอ
ไม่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 
ไม่เหรอ รสรสนี้มันจะออกแบบ มันไม่เค็ม
ปิดคลิปให้หนูหน่อยค่ะ ปิดคลิป
ปิดคลิปเหรอ
ปิดคลิป
อ่า ผมก็ฝากติดตามน้อง อ่า ชื่อเพจเลยนะ
นันทพรแฟนเพจค่ะ
นันทพรแฟนเพจหรือว่าอีนั่นมาแล้วอีนั่นมาแล้วจ้าพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
หนาวท่านนี่ก็หนาวกันครับ